เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีจังหวะของมันเองนะ บางช่วงก็รู้สึกว่าพุ่งไปข้างหน้าแบบสุดๆเลย แต่บางทีก็เหมือนกับว่าเราติดหล่ม ย่ำอยู่กับที่ หรือบางทีก็ถอยหลังไปซะงั้น การทำความเข้าใจจังหวะที่ว่านี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆของการพัฒนาตัวเอง เอาล่ะครับ อยากให้ลองหยุดคิด แล้วถามตัวเองจริง ๆ จังๆ สักแป๊บหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ย จังหวะชีวิตของเรามันเป็นแบบไหนกันแน่คำตอบของคำถามง่ายๆ ข้อนี้แหละครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพกันชัดๆ เลยนะคะ เราจะมาลองใช้เอ่อ framework ง่ายๆ อันหนึ่งที่จะแบ่งจังหวะชีวิตออกเป็น สาม รูปแบบ เพื่อที่เราจะได้สำรวจดูว่าในแต่ละวันเนี้ยพลังงานของเรามันถูกใช้ไปกับอะไรกันแน่ โอเคครับ โดยหลักๆ แล้วเนี่ย จังหวะชีวิตของเรามันแบ่งได้เป็น สาม สภาวะใหญ่ ๆ เลย ซึ่งมันจะชี้เราเห็นได้ชัดมากครับว่า ในแต่ละวันพลังงานของเรามันกำลังไหลไปในทิศทางไหน มาเริ่มกันที่สภาวะแรกเลยนะครับ ชีวิตที่ถดถอยครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยพลังงานของเรามันจะเหมือนถูกดูดหายไปเลยครับ กับวังวนของอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความหมกมุ่น ความโกรธ หรือการตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดไป สิ่งพวกนี้แหละครับ ที่มันคอยดึงเราให้ถอยหลังไปทีละนิด ทีละนิด โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ต่อมา สภาวะที่ สอง ครับ ชีวิตที่ย่ำอยู่กับที่ อันนี้เนี่ยจะว่าเป็นกลางๆก็ได้นะ คือมันเหมือนเราลอยตัวไปเรื่อยๆอะครับ ปล่อยให้ชีวิตมันผ่านไปวันๆ ถึงแม้จะไม่ได้มีอะไรเสียหายชัดเจน แต่ก็นะครับ มันก็ไม่มีการเติบโตที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเหมือนกัน และสุดท้ายครับ สภาวะที่ สาม ชีวิตที่พัฒนา นี่แหละครับคือช่วงพีคเลย เป็นช่วงที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราลงมือทำครับ ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีพลังสุดๆ คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราอยู่จุดไหน ลองมาดูไอเดียที่เรียกว่า สมการการเติบโตกันค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ มันไม่ใช่คณิตศาสตร์อะไรยากๆเลยครับ แต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศง่าย ๆ ที่จะชี้ให้เราเห็นว่า พลังงานของเราเนี่ยมันถูกใช้ไปกับอะไรบ้าง คอนเซปต์มันง่ายมากครับ ลองคิดซะว่าในแต่ละวันเนี่ย เราทุกคนมีพลังงานอยู่เต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วคำถามคือ เราเอาพลังงานร้อยเปอร์เซ็นต์เนี้ยไปใช้กับการพัฒนาตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ไปกับการย่ำอยู่กับที่ ปล่อยเวลาผ่านไปเฉยๆเท่าไหร่ แล้วก็เสียไปกับเรื่องที่มันคอยฉุดรั้งเราไว้กี่เปอร์เซ็นต์ ดูตารางนี้สิครับ มันจะทำให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ ไปเลยนะ ถ้าเราทุ่มพลังร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วมีเรื่องมาฉุดรั้งเราแค่เปอร์เซ็นต์เดียว สุดท้ายเราก็ยังก้าวหน้าไปตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราพัฒนาเต็มร้อยแต่ก็โดนฉุดรั้งเต็มร้อยเหมือนกัน ผลลัพธ์มันคือศูนย์ครับ คือเราไม่ได้ไปไหนเลย และที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าเราไม่พัฒนาเลย แถมยังปล่อยให้ตัวเองย่ำอยู่กับที่ แล้วก็โดนฉุดรั้งอีก ผลลัพธ์มันจะดิ่งลงเหวไปเลยครับ ติดลบแบบมหาศาล จากสมการที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันพาเรามาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนไอเดียนี้ ให้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างการตระหนักรู้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ใช่แล้วครับ หัวใจของมันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่การมานั่งคิดเลขเพื่อให้ได้คะแนนสูงๆนะ แต่มันคือการใช้เป็นเครื่องมือ เป็นเหมือนกระจกเงา ที่สะท้อนตัวเราเองแบบซื่อสัตย์ที่สุด เพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าพลังงานอันมีค่าของเราในแต่ละวันเนี่ย มันถูกใช้ไปกับอะไร แล้วเราพอใจกับทิศทางนั้นแล้วหรือยัง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ คำถามที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากให้ทุกคนลองนำกลับไปถามตัวเองดู อาจจะเป็นคืนนี้ก่อนนอนก็ได้ว่า วันนี้พลังงานส่วนใหญ่ของเรา มันถูกใช้ไปกับจังหวะไหนกันแน่ มันถดถอย ย่ำอยู่กับที่ หรือว่ามันกำลังพัฒนาไปข้างหน้า เพราะคำตอบที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่เราให้กับตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเสมอครับ